นี่ครับ CRF สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบหก นะครับ อุปกรณ์ ครบทุกอย่างครับ อุปกรณ์ป้องกันรถก็ครบทุกอย่างแล้วครับ การ์ดหม้อน้ำครับ มีแล้วครับ การ์ดดิส การ์ดแฮนด์ การ์ดแข้ง สาย สายดึงหน้า สายดึงท้าย ไฟสปอตไลท์ สองดวงด้านหน้านะครับ เป็นแบบสามสเต็ป สูงกลางต่ำ สามสีนะครับ เดี๋ยว test ให้ดู นี่สูง กลาง ต่ำครับ รถ พร้อมสมบูรณ์ครับ เอาไปก็ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับ ใครกำลังมองหาอยู่ คุ้มแน่นอนครับ ท่อเพิ่งเปลี่ยนได้ ขับได้ทริปเดียวครับ แมปก็แมปได้ทริปเดียว ขายเพราะได้รถคันใหม่ครับ รถไม่มีปัญหาใดๆครับ ทะเบียนเป็น ทะเบียนสวยนะครับ รถแมปมาแล้วครับ แรงแน่นอนครับ ไม่มีควัน ไม่มีควันนะครับ เครื่องสมบูรณ์ครับ อ่าเดี๋ยว จะให้เพื่อนถ่ายให้ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ มานี้นะครับ คนขับไม่ค่อยเก่งครับ เอาละ